ดูจากพลังงานตรงนี้ถามว่าเขาชอบคุณไหม เขายอมศิโรราบให้คุณขนาดนี้ก็ต้องบอกสิว่าเขาชอบคุณนะคะ นะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย คุณเป็นคนเก่งนะคุณเป็นคนมีความสามารถ คุณเป็นคนที่มีศักยภาพ คุณเป็นคนที่มีความโดดเด่นในตัวเองค่อนข้างสูง เขาดูยอมศิโรราบให้กับคุณ หรือมีความรู้สึกสนใจในตัวคุณนะเพราะนั้นถ้าถามว่าเขาชอบคุณไหม เขาชอบคุณสิเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย ว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรอีก เกี่ยวกับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนาะ ขอดูพลังงานหน่อยจ้ะ โอ้ย ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณดูเหมือนเขาเฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆเอ้ย ไม่ใช่เราคนเดียวแหละที่เฝ้ามองเขา เขาก็ดูเฝ้ามองเราอยู่ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยสิ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย ถ้าถามว่าเขาชอบคุณไหมต้องบอกเลย ชอบสิ รู้สึกดีสินะ แอบมองแอบส่องอยู่ห่างๆเหมือนกันนะ อยากจะให้รู้ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าคุณมาทำให้เขานึกถึงคิดถึงอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยได้ไหมว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไร คนนี้อาจจะมีความแบบ อาจจะมีฟอร์มนะ หรืออาจจะเป็นคนนิ่งๆเฉยๆ หรืออาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้ มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตก็ดีนะ เขาเลยอาจจะไม่ค่อยได้แสดงออกเท่าไหร่ หรืออาจจะไม่ค่อยแสดงออกว่าชอบคุณแบบอย่างโจ่งครึ่มโจ่งแจ้งนะ แต่ถามว่าชอบไหมชอบ เขาส่องคุณอยู่นะ เพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาชอบคุณนะ และแอบส่องแอบสืบเรื่องคุณด้วย ดูยอมศิโรราบให้กับคุณมองคุณในแง่ที่โดดเด่นมากๆ มองคุณมีเสน่ห์มากๆ แอบส่องคุณอยู่ตลอดเวลาด้วย แค่ไม่ค่อยได้แสดงออก เพราะว่าอาจจะเป็นด้วยตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็เลยต้องแบบ สำรวมกายวาจาใจนิดหนึ่งหรือเก็บอาการไว้นิดหนึ่งแต่ถ้าถามว่าชอบคุณไหมต้องบอกเลยชอบสิเพราะว่าก็ส่องคุณอยู่ไงเข้าใจปะ นะใครแล้วก็นายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ